หวัดดียามเช้าครับพี่น้องนะครับผมเจอกันอีกแล้วอีกคลิปหนึ่งนะครับของวันนี้นะครับกับต้าเมคโครสเมิง Excavator นะครับผม โอ้ย แดดร้อนครับบรรยากาศแปดโมงครึ่งนะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับมาร์คทีนะครับ ผู้เฒ่าเตานะครับหรือว่าผู้เฒ่าแห่งลุ่มน้ำท่าทองเนาะนะครับ ขับโดยพี่ชายนะครับ ทีมงานน้องเทรคเตอร์ครับผมนะครับหลังจากเมื่อวานนี้หยุดไปครึ่งวันนะครับ น้ำในคลองมันเต็มเนาะขุดไม่ได้ พามาชมครับเช้าๆนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะขุดผ่าท่อนะครับ ผ่าคันนะใช้คำว่าผ่าคันนะครับกำลังเคลียร์ลิงอยู่ครับใจเย็นๆเด้อ โอ้ เนี่ยคนขับเก่าๆต้องคู่กับแบบนี้นะครับรถไม่มีช้ำนะพี่น้องนะครับขับแบบนี้ โอ้ ดึงแล้วครับดึงแล้ว ช่วงนี้มาร์คทีอยู่ในช่วง อ่าเปลี่ยนของนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรอยู่นะครับรู้สึกว่าจะได้อะไรมาใหม่เยอะแล้วนะครับ นี่ได้ทั้งปั๊มใหม่ ได้ทั้งฝาใหม่นะครับนี่ เช้านี้น้องก็เข้ามาแล้วเนาะนะครับนี่ แอบมาถ่ายก่อนก่อนไปทำงาน เช้าครับเช้าก่อนไปทำงาน คลิปนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับ เห็นเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับ อ่าถามกันมาไม่ใช่เยอะหรอกสองสามคนนี่แหละนะครับ ก็ คันนี้มันเป็นบูมยาวหรือบูมสั้นนะครับเอา เมื่อก่อนคันนี้มันเป็นบูมสั้นเนาะนะครับทีนี้ก็เปลี่ยนบูมยาว นะครับ ถามว่าได้เสริมอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ก็มี แผ่นเหล็กนะครับกับเหล็กกลมๆเนี่ยด้านหลังนะครับเสริมนะครับกันกระดกนะครับ เพราะว่าช่วงท้ายมันสั้นเนาะคันนี้ ก็ใบแท็กก็เปลี่ยนนะครับจากหกสิบก็เป็นเจ็ดสิบนะครับ อ่าใบแท็กใหญ่นะครับ ก็ บูมนะครับกระบอกกระบอกบูมนะครับก็เป็นของเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ส่วนบูมอาร์มก็ยาวสิบสองเมตรนะครับ คันนี้เนาะนะครับ ก็ใช้งานดีนะครับ ก็หาเงินได้เยอะแล้วคันนี้นะครับทุกวันนี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ งานค่อนข้างเยอะกว่าคันเขียวอีกนะครับสำหรับเจ้าบูมยาวคันนี้นะครับ เพราะว่าน้าอองมีสองคันนะครับเอา ร้อยสี่กับมาร์คทีนะครับ แต่ว่าเจ้ามาร์คทีรู้สึกว่าจะออกงานบ่อยกว่าเจ้า ร้อยสี่นะครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นงานแบบนี้ครับลอกคลองลอกอะไรทั้งหลุมเลนทั้งอะไรนะครับ บ่อ slope มันยาวนะครับ ลึกนะครับ slope มันลึกเนาะนะครับ เจ้าแขนสั้นบางทีก็ไม่ถึงนะครับก็ งานเลยตกเป็นเจ้าของบูมยาวไปนะครับ เช้าครับ เตรียมผ่าคันแล้วพี่น้อง ครับสบายสบายสไตล์พี่ชายครับ มาวันครึ่งวันครับกินข้าวบ้านผม เตรียมผ่าคันเนาะ เอา เดี๋ยวจะไม่มีคลิปให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ก็งานฟาร์มเหมือนเคยนะครับ ก็เพื่อนๆก็พี่ๆที่ดูคลิปนะครับบางคนก็ จะดูเหมือนช้าไปใช่ไหมครับ ก็นะครับก็ว่าพี่ชายเพิ่งมาขับนะครับก็ต้องปรับ ปรับให้เข้ากับรถก่อนนะครับเพราะว่าแกขับแต่มุมสั้นเนาะนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับเรียนรู้กับเจ้ามาร์คทีนะครับเพราะว่า ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่ามาร์คทีมัน รถมันไม่ได้เป็นบูมยาวมาก่อนนะครับเป็นบูมสั้นเนาะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับให้รู้จังหวะรถนะครับ นะ เพื่อนบางคนก็จะขัดใจว่าช้าเนาะนะครับ เหมือนเท่าแก่ขับนะครับ ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่เกินเดือนได้เห็นแน่นอนแล้วครับให้เข้ารถเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ พี่ชายก็ว่าขับอยู่ได้ประมาณเกือบ จะสองอาทิตย์แล้วนะครับประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้วนะครับอยู่กับน้าอองเนาะ เรื่องโบนัสโบอะไรไม่ต้องห่วงนะครับทำงานเนี่ยนะครับอยู่กับน้าออง รายได้ไม่ไม่น้อยอ่ะผมบอกแค่นี้พี่น้องนะครับ เท่าแก่ สุดจัดเท่าแก่คนนี้สุดจัดเลยพี่น้องนะครับ หน้าที่คนขับคือหน้าที่ขับรถอย่างเดียวนะครับดูแลรถอย่างเดียวที่เหลือเรื่อง service support นะครับเถ้าแก่จัดการเองให้หมดนะครับขนย้ายนะครับ หน้าที่ของเราคือคนขับคือรอขับอย่างเดียวนะครับรอช่วยดูรถด้วยนะครับแค่นี้นะครับ สิ่งที่น้องต้องการนะครับที่เหลือน้องจัดการให้เองนะครับนี่ เนี่ยบั้นท้ายนะครับที่ว่าเสริมแผ่นเหล็กเนี่ยเนี่ยมันจะมีเหล็กกลมอยู่ข้างในด้วยนะนะครับเมื่อก่อน ใส่เหล็กแค่เหล็กกลมเนาะมันกระดกเยอะนะครับแล้วก็เสริมแผ่นเหล็กเข้าไปอีกนะครับ ปิด แต่ตอนนี้บรรยากาศมันร้อนมากพี่น้อง ดูเคลียร์ลิงไปก่อนเด้อ นี่ เนี่ยวานนี้ก็ลอกคลองเนี่ยครับวานนี้น้ำเปิดมานะครับลอกยากนะครับ มันไม่รู้ระดับน้ำเวลาน้ำมันไหลนะครับว่ามันแห้งไม่แห้งนะครับเพราะว่าเขาต้องการคลองตรงนี้มันแห้งเนาะ ทีนี้พอน้ำมันมีมันก็ไม่แห้งแล้วครับ โอเคตรงกันเนาะเข้าใจตรงกันอ่า เตรียมผ่าคันครับ นี่ดูใกล้ๆเลย แรงครับคันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไฟฟ้ายังเต็มสามสิบกว่าปีแล้วนะครับยังเป็นอยู่หาเงินให้น้องอีกเยอะครับอีกนานคันนี้นะครับ เถ้าแก่บอกว่าคันนี้ไม่ขายแล้วนะครับจะเกษียณไปพร้อมกันนะครับ คันนี้ไม่ขายครับจะรอขายพร้อม เกษียณนะครับนี่ยืดสุดบูม เถ้าแก่บอกแล้วคันนี้ไม่ขายนะครับ นี่ แต่พี่ชายขับรถรู้สึกว่านิ่มมากครับนิ่มนะครับรถอย่างนี้โอ้ไม่ช้ำไม่พังเลยล่ะพี่น้องนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ พอรถไม่พังรายได้มันก็เพิ่มนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับนี่ถ้าขับแบบนี้โอ้อยู่กันอีกนานครับรถ นี่ โอเค นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ คงต้องไปก่อนแล้วพี่น้องนะครับก็พามาดูนะครับพามาดูพี่ชายขับรถเนาะ นะครับขับเจ้ามาร์คทีนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับกับต้าเมโคสเมิง Excavator นะครับ กับช่อง YouTube นะครับเพจกต้าเมโคสเมิง Truck and Excavator นะครับ TikTok กต้าเมโคสเมิงเด้อเข้าไป search เข้าไปดูได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง YouTube เล็กๆน้อยๆนะครับให้กำลังใจพวกผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ